สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาติดตามการฟื้นฟูแบตเตอรี่ลูกนี้กันนะ จากครั้งแรกที่ผมใช้เครื่องเพชรในการคีบเพื่อกระตุ้นขึ้นมานะ แบตเตอรี่ตอนมาคือไม่มีไฟนะหรือมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด โวลต์นี่แหละ เพราะว่าเครื่องมันอ่านได้ประมาณนี้นะแล้วก็เครื่องทำการอ่าดันโวลต์ขึ้นไปประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด โวลต์จนมีอาการกินกระแส ตอนนี้ดูที่โวลต์ของเครื่องนะเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ โวลต์ของเครื่องอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า นะแล้วก็กระแสอยู่ประมาณ แปด แอมป์ซึ่งอยู่ใน range ของการชาร์จแบตเตอรี่ปกติแล้วนะหมายถึงแบตเตอรี่มีการกินกระแสชาร์จปกตินะต้องย้ำก่อนว่าลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ซีลนะ SMF ของ Puma นะ เก้าห้า ดี สามหนึ่ง แอล นะถอดจากรถวีโก้ของลูกค้านะเมื่อวานเอามา turn แล้วก็ไม่มีไฟนะลูกค้าจอดเป็นปีนะ จอดจนไฟหมดนี่แหละไฟหมดหายไปเลย แล้วก็ลูกค้าก็พยายามชาร์จโดยใช้เครื่องออโต้คีบแต่มันก็ไม่กินกระแสนะเพราะว่าความต้านทานน่าจะสูงนะเพราะตอนวัดเนี่ยมันวัดไม่ได้นะวัดอะไรก็ไม่ขึ้นนะเครื่องวัด ซี ซี เอ ก็วัดไม่ได้ แต่เครื่อง เพชรเนี่ยเขาก็ทำการ กระตุ้นขึ้นมานะจนกินกระแสปกติตอนนี้อยู่ที่อ่าไม่เกิน แปด แอมป์ นะแรงดัน สิบสี่จุดห้า เนี่ยเขาจะวนลูปในการทำงานไปเรื่อยๆนะเนี่ย แปด แอมป์พอดีนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะนะใช้เครื่องเชื่อมโมชาร์จต่อนะเครื่องเชื่อมโมที่ใช้จะเป็นของค่ายพิพรนะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะใช้เครื่องเชื่อมโมในการชาร์จต่อนะเดี๋ยวจะดูว่าปฏิกิริยาการชาร์จเนี่ยมันต่างหรือเหมือนกับเครื่องเพชรยังไงนะเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องเพชรแล้วก็จะลองเอาเครื่องเชื่อมโมชาร์จต่อนะ เพราะว่าระดับการกินกระแสมันปกติแล้วนะแต่ถ้าท่านไม่มีเครื่องเพชรนะแล้วเจอแบตอาการแบบนี้มานะท่านใช้เครื่องเชื่อมโมในการ ทำไปได้เลยนะก็คืออ่าไม่ต้องมาใช้เครื่องหลายเครื่องหรือว่าสองสามขั้นตอนแบบของผมก็ได้นะทีนี้เราก็เปิดเครื่อง มันน่าจะย้อนแสงมันมืดเลยไม่เห็น นี่เห็นไหมดูโวลต์ สิบสามจุดสอง โวลต์ในในกล้องไม่รู้เห็นเปล่านะ นี่เดี๋ยวจะทำการปรับ แรงดันขึ้น เห็นไหม การกินกระแสปกตินะเหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่ทั่วไปนะเดี๋ยวขอขยับนิดนึง นะ อ่าโอเค พอดีมันมืดมันไม่เห็นนะ เราดูที่โวลต์ก่อนนะโวลต์ตอนแรกก็ประมาณ สิบสามจุดสอง นะ สิบสามจุดสอง นะเหมือนตอนแรกที่เราคีบแต่ว่าเรายังไม่ได้เร่งอะไรนะเปิดเครื่องทำงานนะเร่งโวลต์ขึ้นมาครับ เราดูการกินกระแสกับแรงดันที่เราเร่งขึ้นมา การกินกระแสมันสัมพันธ์กับแรงดันที่เราเพิ่มไหม อ่า ถ้าได้ประมาณนี้นะ สิบสาม กว่า นะ ประมาณถ้า สิบสี่ ก็กินอยู่ประมาณไม่เกิน แปด แอมป์ เห็นไหม จะใกล้เคียงกับเครื่องเพชร เครื่องเพชรดันอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า กระแสประมาณ แปด แอมป์ เครื่องนี้ดันได้อยู่ประมาณ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ ถือว่าปกตินะ ทีนี้ถ้าแบตที่มันมีอาการที่เรียกว่า อ่า ไฟหมดนะ จากการจอดหรือจากการคายประจุของตัวแบตเตอรี่เองเนี่ย ให้ทำการเปิดความถี่ช่วยนะ ผมจะเปิดความถี่ช่วยนะ ขึ้นมา อ่า นิดหนึ่ง เขาก็จะเร่งขึ้นมาประมาณ สิบ กว่าแอมป์นะ แล้วโวลต์ก็ดีดขึ้นมาประมาณ สิบสี่จุดห้า ให้เรา ให้เราเร่งโวลต์นะ ให้ drop ลงไปนะ ไม่ใช่เร่งนะ ให้ drop ลงไปประมาณสัก สิบสี่ ต้นๆ เพื่อที่ว่าเวลาที่ดันความถี่เนี่ย เขาจะไม่เกิน สิบห้า อ่ะ สักประมาณ สิบสี่จุดห้าจุดหก ประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันได้ยินไหมเสียงดังจี๊ดนะ จะเป็นคอนเซปต์เดียวกับเครื่องเพชร ที่ใช้ความถี่ในการฟื้นฟู แต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าความถี่ที่ใช้ในขณะนั้นนะมีค่าเท่าไหร่ จะเป็นลักษณะของความถี่วนนะ ความถี่วนก็คือจะวนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ต่ำไปหาสูง เป็นตัวเลขที่เครื่องเนี่ยถูกกำหนดมาแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าความถี่เท่าไหร่นะ ต้อง ซื้อมาลองเล่นดูนะ ถ้าเกิดสนใจนะ เครื่องเพชรติดต่อผมได้นะ เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีติ๊ก อ่า มีทริคให้นะ ในการทำนะ ผมก็จะใช้ในงานที่ไม่มี อ่า ไม่มีความเร่งด่วน แล้วก็งานที่ผมไม่ค่อยดูแล ก็คือคีบแล้วก็เปิดโปรแกรมทำงานต่อนะ แต่วันนี้ต้องการเอาคอนเทนต์ก็เลยเอาตู้เชื่อมโมมาช่วยนะ ก็คือเอามาทำด้วยกันนะ step ประมาณนี้นะครับ อาการแบตไม่กินแอมป์แล้วก็แบต มีประวัติก็คือ จ่ายไฟหมด หรือว่า discharge หมด หรือว่าแบตหมดมานั่นเองนะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดเช็คน้ำนะ ผมมั่นใจว่าลูกนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอดแน่นอน อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเผื่อไว้ว่า เผื่อมันไม่รอด ยังไงเราก็ได้คอนเทนต์ละหนึ่งนะ โอเค ประมาณนี้นะ เราก็ปล่อยจะทำงานไปนะ นี่ ช่วงที่เราปล่อยความถี่แรงดันก็จะสูงขึ้น กระแสก็จะสูงขึ้นตามนะ ส่วนช่วงที่ไม่ได้ปล่อยความถี่ก็ จะลดกระแสลงมาเหลืออยู่ประมาณ สี่ แอมป์กว่า เนี่ย สี่จุดห้า เนี่ย เนี่ย ช่วงที่ปล่อยความถี่ก็ขึ้นไป แปด แอมป์ เก้า แอมป์ ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับเครื่องเพชรที่เราทำเมื่อกี้นะ แต่เครื่องเพชรเขาจะวนความถี่นะ ประมาณนี้ โอเคนะ เดี๋ยว ผมจะทำคลิปตัวนู้นต่อนะ เติมน้ำกรดแบตใหม่นะ เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับผม โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ